I wish I knew.
การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคงเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่จะต้องเจออยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือร้าย การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานั้นทำได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้สึกว่าต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิด หรืออยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา การเตรียมการในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นด้วยความอดทน ในขณะที่เราปรับให้เข้ากับความเป็นจริงใหม่ของเรา และจำไว้ว่าไม่มีทางที่ถูกต้องที่จะแสดงออกมาในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพียงแค่ติดตามตัวคุณเอง ด้วยความเข้าใจให้มากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้
The road to you. I don't care how long, I won't stop trying. I wanna get where we belong. We had the shortest time, you had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still I can't tell you how I feel. Just another lonely day to get through. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนครับ สวัสดีครับ